สวัสดีครับ ผมจา SpecPhone วันนี้จะมารีวิว MatePad 11 Tablet รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง HUAWEI รุ่นนี้เปิดราคามาไม่ถึง สองหมื่น บาทด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมในรีวิวได้เลยครับสำหรับ HUAWEI MatePad 11 เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็น Tablet ที่ถูกวางตำแหน่งเอาไว้ว่าเป็นรุ่นที่ต่ำกว่า MatePad Pro นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในเรื่องของตัวสเปค ในเรื่องของฟีเจอร์เนี่ยผมมองว่ารุ่นนี้ให้สเปคแล้วก็ฟีเจอร์ที่เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับรุ่นพี่ของมันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับจุดเด่นของ MatePad 11 ก็คือในเรื่องของหน้าจอนะครับ ตัวนี้ชื่อ MatePad 11 แต่ว่าหน้าจอของเขาเนี่ยมีขนาดอยู่ที่ สิบจุดเก้าห้า นิ้วนะครับ ก็เกือบ สิบเอ็ด แล้วนะ ความละเอียดอยู่ที่ สองจุดห้า เค นะครับ ก็คือมันจะมีความละเอียดมากกว่า Full เอช ดี แต่ว่ายังไม่ถึง โฟร์ เค แต่เขามีจุดเด่นในเรื่องของอัตรา refresh หน้าจอนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับอัตรา refresh หน้าจอสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทัชสกรีนไปมา หรือว่าแม้แต่การใช้ในการเล่นเกม ใช้ในการเล่นโซเชียลในการถ่ายฟีดจะมีความลื่นไหลมากๆนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นี่คือสูงกว่าหน้าจอปกติของ Tablet เกือบ สอง เท่าตัวเลยนะครับ ในเรื่องของสีสันหน้าจอนะครับ MatePad 11 ตัวนี้มาพร้อมกับการรองรับการแสดงผลหน้าจอแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม มาตรฐานเดียวกับบนโรงภาพยนตร์ที่ใช้กันเป็นมาตรฐานสากลนะครับ ส่วนเรื่องความสว่างหน้าจออยู่ที่ ห้าร้อย นิต แต่ว่าตัวนี้ผมมองว่าในเรื่องของการหรี่แสงหน้าจอหรือว่าการลดแสงหน้าจอเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ เวลาที่เราปิดไฟเล่น Tablet ตัวนี้ก็ยังถือว่าเรื่องของแสงหน้าจอเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ นอกจากการแสดงสีสันของ MatePad 11 เนี่ยจะทำได้อย่างดีเยี่ยมแล้วนะครับ ในเรื่องของการออกแบบก็ต้องบอกว่า HUAWEI เนี่ยออกแบบ Tablet ตัวนี้ได้ดีจริงๆเลยนะครับ ในเรื่องของอัตราส่วนหน้าจอเองนะครับ ตัวนี้มีอัตราส่วนหน้าจอที่ สิบหกต่อสิบ แล้วก็อัตราส่วนของพื้นที่หน้าจอต่อพื้นที่หน้าทั้งหมดนะครับคิดเป็น แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย ก็เรียกได้ว่าขอบจอของเขาเนี่ยไม่ได้หนามากจนเกินไปนะครับ มันเลยทำให้ดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับแม้ว่าจะเป็น Tablet ขนาดเกือบเกือบ สิบเอ็ด นิ้วนะ แต่ว่าในเรื่องของการจับถือตัวเครื่องก็ยังถือว่าจับถือด้วย สอง มือเนี่ยผมสามารถใช้เล่นเกมได้สบายๆเลยนะครับ ในเรื่องของความยาวของตัวมันเองนะถ้าเกิดเทียบกับเครื่องเล่นเกมนะครับผมเทียบกับ Nintendo Switch Lite เนี่ยถือว่าความยาวมีขนาดใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการจับถือเนี่ยผมมองว่าเราสามารถใช้ Tablet รุ่นนี้นะครับในการเล่นเกมได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วก็จะได้ในเรื่องของการแสดง vision ที่มากกว่าการเล่นบนโทรศัพท์มือถืออีกด้วย สำหรับดีไซน์ของ MatePad 11 นะครับ ตัวนี้นอกจากพื้นที่ด้านหน้าที่เรียกได้ว่าทำได้ดีแล้วนะครับ มีขอบจอค่อนข้างบาง ในเรื่องของตัวดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยก็ยังออกแบบมาได้บางมากด้วยนะครับนะดีไซน์เนี่ยมีทั้งความบาง น้ำหนักก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ Tablet หน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า กรัม ในเรื่องของขอบตัวเครื่องนะครับเขาก็มีการทำความโค้งไว้นะครับ ช่วยให้สัมผัสมันรู้สึกดีมากขึ้นนะครับ ไม่ได้เป็นสัมผัสที่พอจับไปปุ๊บรู้สึกว่าขอบมันบาดมือ แล้วก็ทำให้จับถือตัวเครื่องได้สะดวกมากขึ้นด้วยขณะที่เราถือใช้งาน สอง มือนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของ MatePad 11 นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับพอร์ตชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวนี้รองรับการชาร์จเร็วด้วยนะ แล้วก็มีไมโครโฟนด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ จะเป็นไมโครโฟนที่อยู่บริเวณสันตัวเครื่องด้านบนเนี่ยสามตัว แล้วก็ด้านหลังบริเวณตรงกล้องอีกหนึ่งตัวนะครับ ไมโครโฟนตรงนี้ช่วยในเรื่องของการทำวิดีโอคอลนะครับ ไมค์ด้านหลังเนี่ยมันจะช่วยในการตัดเสียงรบกวนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของลำโพงนะครับ เป็น Tablet เนี่ยก็ต้องมีลำโพงที่ดีถูกไหมเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาสำหรับความบันเทิงเนาะ ตัวนี้มาพร้อมกับลำโพง สี่ ตัวด้วยการปรับแต่งเสียงโดย Harman Kardon เจ้าเดิมเลยนะครับ ในเรื่องของเสียงทั้งการฟังเพลง การรับชมภาพยนตร์ไปถึงการเล่นเกมเนี่ยผมว่า Tablet ตัวนี้ให้เสียงที่ดีเยี่ยมมากๆนะครับ ส่วนด้านหลังตัวเครื่องก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะมีความมินิมอลมากๆนะครับ มีเพียงโลโก้ HUAWEI บริเวณตรงกลาง มีบอกว่าตัวนี้ปรับจูนโดย Harman Kardon แล้วก็จะมีตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องหลังเนี่ยก็ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล มี f-stop อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ มีแฟลช แอล อี ดี ให้จำนวน หนึ่ง ดวงด้วยกัน ส่วนรายละเอียดอีกฝั่งหนึ่งนะครับของ MatePad สิบเอ็ด เนี่ยตรงบริเวณขอบของมันนะครับก็จะเป็นพอร์ตสำหรับใส่ตัว micro เอส ดี card นะครับ ตัวนี้สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ความจุสูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์เลย ข้อสังเกตในเรื่องของการออกแบบ MatePad สิบเอ็ด นะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับใช้งานมันมาบริเวณฝาหลังของเขาเนี่ยนะครับ แม้ว่าตัวฝาหลังเองจะออกแบบมาให้มันทนทานต่อรอยนิ้วมือนะครับ เราแตะแตะไปรอยนิ้วมือก็ไม่ขึ้น แต่ว่าผมสังเกตว่ามันจะขึ้นเป็นน้ำมันจากผิวของเรานะครับ มันจะเกาะติดอยู่ตามบริเวณตัวฝาหลัง อาจจะต้องหมั่นทำความสะอาดหมั่นหมั่นเช็ดตัวฝาหลังเขาออกบ่อยสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะมีรอยน้ำมันของเราติดขึ้นเต็มบริเวณฝาหลังเลยในแง่ของการใช้งานนะครับ MatePad สิบเอ็ด เนี่ยถือว่าเป็น Tablet ตัวหนึ่งที่ผมมองว่ามัน balance ได้ดีสำหรับความบันเทิงแล้วก็การทำงานนะครับ เราเริ่มที่ความบันเทิงก่อนนะครับ ก็ในเรื่องของสเปคต่างๆที่ผมอธิบายมาไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าจอตัวลำโพงเองนะครับ เหมาะสมมากๆสำหรับคนที่อยากได้มารับชมภาพยนตร์นะครับ ได้มาฟังเพลง หรือว่าจะแม้แต่การใช้งานโซเชียลมีเดียทั่วไปนะครับ ด้วยหน้าจอขนาดค่อนข้างใหญ่ สีสันก็ดี ปรับความสว่างได้ละเอียดนะครับ แล้วก็เรื่องของอัตรา refresh หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยมันออกแบบมาสำหรับการใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ผมทดสอบเล่นกับเกมอย่าง Ragnarok Next Generation นะครับ ก็คือเกมที่กำลังยอดฮิตกันตอนนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยขับเคลื่อนอย่างลื่นไหลเลย เพราะว่าเขาใช้ชิปประมวลผลอย่าง Snapdragon แปดหกห้า นะครับ ตัวนี้เป็นชิปรุ่นปี สองพันยี่สิบ ของทาง Qualcomm แต่ในเรื่องของความแรงนะครับ บอกเลยว่ามันแรงกว่าชิปหลายๆตัวในท้องตลาดณตอนนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ มาพร้อมกับแรม หกกิกะไบต์ แล้วก็ความจุในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ ใช้งานกันอย่างสบายๆเลย ถ้าเกิดคิดว่าความจุในตัวเครื่องไม่พอ เพิ่มด้วย micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ เพราะฉะนั้นในเรื่องของสเปคผมมองว่ามันหายห่วงอยู่แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของการทำงานนะครับ MatePad สิบเอ็ด ตัวนี้ก็รองรับอุปกรณ์ที่เสริมในการทำงานได้เป็นอย่างดี เริ่มจากตัว HUAWEI M Pencil Generation ที่ สอง นะครับ M Pencil ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่อยู่ใน HUAWEI MatePad Pro รุ่นพี่ของมันเลยนะครับ ตัว M Pencil สอง เนี่ยก็จะมาพร้อมกับแรงกดสูงถึง สี่พันเก้าสิบหก ระดับนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการตอบสนองเนี่ยเร็วถึง สอง millisec นะครับ ก็เรียกว่า delay น้อยมาก เราเขียนลงไปปุ๊บก็ตอบสนองทันทีนะครับ เส้นไม่มีขาด แล้วก็อย่างที่บอกไปรองรับแรงกดเยอะเนี่ยเราสามารถเน้นเส้นหนักเส้นเบาได้ด้วยนะครับ HUAWEI M Pencil สอง เนี่ยนะครับ เราสามารถใช้การแตะ สอง ครั้งที่บริเวณหัวปากกาเพื่อสลับระหว่างหัวแปรงต่างๆ หรือว่าสลับไปมาระหว่างอุปกรณ์ตัวยางลบอะไรอย่างนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน มันเลยทำให้การ ใช้งานการทำงานด้วยตัว M Pencil เนี่ยมันสะดวกมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ HUAWEI M Pencil ตัวเจเนอเรชันที่สองเนี่ยนะครับยังรองรับฟังก์ชันอย่าง Free Script นะครับสามารถเปลี่ยนลายมือของเราเป็นตัวพิมพ์ได้ทันทีเลย เวลาที่เราจะใช้ในการค้นหาผ่านตัวเบราว์เซอร์ต่างๆ ก็แทนที่จะพิมพ์นะเราสามารถใช้ตัว M Pencil เนี่ยเขียนลงไปนะครับแล้วมันก็จะแปลงลายมือของเราให้กลายไปเป็นตัวหนังสือที่พิมพ์ได้เลยนะครับ อุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ MatePad สิบเอ็ด ใช้งานได้ดีมากขึ้นนะครับ ก็คือ HUAWEI Smart Magnetic Keyboard หรือว่าตัวแป้นพิมพ์ที่เป็นเหมือนเคสของเขาเลยนะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อผ่านทางบลูทูธแล้วก็ข้อดีก็คือไม่จำเป็นต้องชาร์จไฟตัวแป้นพิมพ์ด้วยนะครับ เวลาแปะเข้าไปที่หลังตัวเครื่องเนี่ยมันก็พร้อมใช้งานทันที ตัวแป้นพิมพ์ HUAWEI Smart Magnetic Keyboard นะครับรองรับการทำงานที่ สอง รูปแบบด้วยกัน ก็คือในมุม ห้าสิบห้า องศา แล้วก็ หกสิบห้า องศานะครับ สามารถเลือกใช้ได้ตามที่เราถนัดเวลาที่เราใช้ในการพิมพ์งานเลยนะครับ มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับ ในเรื่องของตัวแป้นพิมพ์เองตัวนี้ออกแบบแป้นพิมพ์มาได้ใกล้เคียงกับการพิมพ์บนโน้ตบุ๊กมากๆนะครับ การเด้งของปุ่มอะไรพวกนี้ผมมองว่าพิมพ์งานได้สนุกเลยนะครับ ในการทำงานด้วย MatePad สิบเอ็ด นะครับ ด้วยตัวมันเองเนี่ยก็สามารถทำงานได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้งานแล็ปท็อปของทาง HUAWEI อีกนะครับ ก็ตัวนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์อย่าง HUAWEI Multi Screen Collaboration with Laptop นะครับ ก็ทำให้ตัว MatePad สิบเอ็ด นะครับเปรียบเสมือนเป็นหน้าจอที่ สอง ของตัวแล็ปท็อปได้เลยนะครับ เราสามารถควบคุมตัวแล็ปท็อปผ่านทางตัว Tablet ได้นะครับ มันก็จะสามารถทำงานได้ทั้งหมด สาม โหมดนะครับ เหมือนกับการที่เราต่อแล็ปท็อปหรือว่าต่อโน้ตบุ๊กกับตัวจอมอนิเตอร์เลยนะครับ มันจะเป็นตัว Mirror Mode ที่จะแสดงผลบนหน้าจอของคอมเป็นอย่างไร บน Tablet ก็จะแสดงผลแบบนั้นนะครับ หรือจะเป็น Extend Mode เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการทำงานนะครับ เราสามารถลากเมาส์ไปมาระหว่างจอของแล็ปท็อปกับจอของ Tablet ได้เลย หรือจะเป็นในเรื่องของ Collaboration Mode นะครับ เราสามารถใช้เมาส์คอมพิวเตอร์เพื่อลากและวางข้อความรูปภาพแล้วก็ไฟล์ที่เลือกไว้นะครับ ไปมาระหว่างอุปกรณ์ Tablet แล้วก็แล็ปท็อปได้โดยที่เราไม่ต้องใช้ ยู เอส บี Flash Drive เหมือนเดิมๆแล้วนะครับ สามารถใช้งานผ่านฟังก์ชัน HUAWEI Share ได้แทนนะครับ ช่วยลดการทำงานหลายขั้นตอน แล้วก็ทำให้การทำงานมีความสะดวกมากยิ่งขึ้น สำหรับ Multi Screen Collaboration บน HUAWEI MatePad สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ นอกจากจะเป็นหน้าจอที่ สอง ของคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่เราใช้งาน MatePad สิบเอ็ด เป็นเครื่องหลักแล้วเรามีสมาร์ทโฟนของทาง HUAWEI อยู่นะครับ เราสามารถทำให้มัน mirror ภาพจากตัวมือถือเนี่ยมาไว้บนตัว Tablet ได้ด้วย ทำให้เวลาที่เราทำงานเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมานั่งเพ่งมือถือแล้วว่าเอ๊ะมีอะไรแจ้งเตือนบนมือถือหรือเปล่านะครับ เราสามารถควบคุมการทำงานบนมือถือนะครับ บนสมาร์ทโฟน HUAWEI เนี่ยผ่านทางตัว Tablet ได้เลยนะครับ ผ่านฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ สำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ MatePad สิบเอ็ด เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดแอปได้ สอง ช่องทางหลักๆนะครับ ช่องทางแรกคือ HUAWEI App Gallery อันนี้ก็ตรงตัวเลยนะครับ มีแอปยอดนิยมให้ใช้งานหลักๆ ก็พวกแอปช้อปปิ้งก็มีนะครับ แอปในเรื่องของการทำงานก็จะเน้นเป็นพวก ดับเบิลยู พี เอส นะครับ หรือแม้แต่จะเป็นตัว Microsoft อันนี้เราก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้ผ่านทางตัว Petal Search นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยปกติ ส่วนเรื่องของความบันเทิงนะครับ ก็จะมีในเรื่องของพวก ไลน์ ที วี Viu นะครับ วี ที วี HUAWEI Video ที่ HUAWEI ลงมาทำคอนเทนต์เองนะครับ หรือจะเป็นตัว Monomax ก็มีอยู่นะครับ ในเรื่องของการตัดต่อต่างๆนะครับ สาย Creator เนี่ยก็สามารถใช้แอปอย่าง Flamingo Go เอช ดี ในการตัดต่อวิดีโอได้นะครับ ส่วนการช้อปปิ้งเนี่ยนี้หายห่วงเลยนะครับ จัดเต็มทั้ง Shopee Lazada เจ ดี Central นี่สบายๆ มีให้ดาวน์โหลดผ่านตัว HUAWEI App Gallery เองเลย แต่กรณีที่แอปไหนนะมันไม่มีใน App Gallery นะครับ เราสามารถใช้ตัว Petal Search นะครับที่เป็นแท็บ Search บริเวณตรงตัวหน้า Home นะครับ สามารถกดเข้าไปแล้วก็ search แอปได้เลยนะครับ ผมลองใช้งานแล้วสามารถดาวน์โหลดมาได้นะครับ Facebook ก็โหลดได้ Facebook Messenger ก็สามารถโหลดมาใช้งานได้นะครับ รวมถึงตัวเกมต่างๆนะครับ อย่างตอนนี้เกมอย่าง Ragnarok Next Generation อันนี้มีให้โหลดใน App Gallery เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเกมไหนไม่มีอาจจะต้องใช้ตัว Petal Search ในการค้นหา หรือไปใช้ Third Party Store อย่างเช่นพวก เอ พี เค Pure พวกนี้ก็จะมีแอปหลาย ๆ ตัวที่เราสามารถหามาดาวน์โหลดได้นะครับ ในเรื่องของการรองรับแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับ ตัวนี้สามารถดาวน์โหลดแอปที่เป็นแอปของ Android ได้แล้วก็ใช้งานได้ ผมมองว่ามันใช้งานได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเลยนะครับ เว้นแต่แอปตัวนั้นนะครับจะมีการเรียกหา เอ พี ไอ ของ Google บางตัวที่มันไม่สามารถทำงานร่วมกันได้นะครับ ส่วนในเรื่องของแอปพลิเคชัน Google นะครับในกรณีที่ใครยังติดใช้งานแอปของ Google อยู่นะครับ ตัวนี้สามารถใช้ Google Map ได้ แต่ว่าผมแนะนำให้ใช้เป็น Petal Map ของทาง HUAWEI เองนะครับ อันนี้ก็จะทำงานได้อย่างราบรื่นกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของแอป Google ตัวอื่นนะครับที่มีหลายคนสอบถามมาว่ามันใช้งานกันกับตัวไหนได้บ้างนะครับเท่าที่ผมทดสอบดูนะครับสามารถใช้งาน Google Chrome ได้นะครับใช้งาน Google Map ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็น Google Drive หรือว่าเป็นพวกเอกสาร Google Docs อะไรพวกนี้ต่างๆ พวกนั้นไม่สามารถทำงานร่วมกันได้ เช่นเดียวกับการดู YouTube นะครับเราไม่สามารถโหลดแอป YouTube มาดูบน MatePad สิบเอ็ด ได้อย่างตรงๆนะครับแนะนำว่าให้เปิดผ่านทาง HUAWEI Browser นะครับก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับหน้าจอมันก็ใหญ่เหมือนกันด้วยนะครับเวลาที่ใช้งาน YouTube ก็กดเข้าไปที่ HUAWEI Browser นะครับเขาจะทำการสร้าง shortcut หรือว่าทางลัดสำหรับการเข้าสู่ YouTube มาให้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับสามารถดู YouTube ผ่านตัว HUAWEI Browser ได้นะครับรวมถึงบริการสตรีมมิ่งยอดนิยมอย่าง Disney Plus Hotstar นะครับเราก็สามารถรับชมบน HUAWEI MatePad สิบเอ็ด ได้นะครับผ่านทาง HUAWEI Browser เลย ก็กดเข้าไปที่ไอคอน Disney Plus Hotstar นะครับที่อยู่บน HUAWEI Browser ที่เขาทำการทำ shortcut ไว้ให้เราแล้วนะครับแล้วก็ล็อกอินตามปกตินะครับสมัครแพ็กเกจกันตามปกติ สามารถรับชมได้และที่สำคัญคือรับชมแบบความละเอียดสูงได้ด้วยนะครับในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ MatePad สิบเอ็ด ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อมาตรฐาน Wi-Fi หก หรือ Wi-Fi หก นะครับเป็นแบบ สองคูณสอง ไมโม ด้วยนะครับ รองรับทั้งคลื่นความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ตัว Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ รองรับตัว codec ต่างๆ มากมายเลย รวมถึง แอล ดี เอ ซี เอช ดี Audio ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวพอร์ต ยู เอส บี Type C ตัวนี้นะครับ เป็น ยู เอส บี แบบ สามจุดศูนย์ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเชื่อมต่อข้อมูล การถ่ายโอนข้อมูลก็จะมีความรวดเร็วมากขึ้นด้วย แล้วก็ตัวนี้รองรับการทำ reverse power charging ด้วยนะครับ เราสามารถใช้สาย ยู เอส บี Type C เสียบตัวเครื่อง MatePad สิบเอ็ด เพื่อชาร์จไฟให้กับสมาร์ทโฟน หรือว่าชาร์จไฟกับอุปกรณ์อื่นได้ด้วย ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ MatePad สิบเอ็ด มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง เจ็ด พันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เลย ตัวนี้รองรับการชาร์จเร็วด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นแบตเตอรี่ที่เพียงพอต่อการใช้งานตลอดทั้งวันนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ สิบสอง ชั่วโมงตามสเปคของทาง HUAWEI เขานะครับ แต่ว่าในการใช้งานจริงๆเนี่ย ผมมองว่าเราคงไม่ได้ใช้งาน Tablet ต่อเนื่องกันยาวนาน สิบสอง ชั่วโมงขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตีง่ายๆนะครับ ใช้งาน หนึ่ง วันสบายๆ เว้นแต่ว่าจะเปิดบอทเกมนะครับ อย่างตอนนี้ผมก็เปิดบอทตัว Ragnarok Next Generation เป็นเวลาต่อเนื่องยาวนานก็เสียบสายชาร์จทิ้งไว้ อันนี้ก็ถือว่ามีความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าตัว Tablet HUAWEI เนี่ยมาตรฐานค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วนะครับ สรุปสเปคโดยรวมของ HUAWEI MatePad 11 กันทีนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด สิบจุดเก้าห้า นิ้วนะครับ ความละเอียด สองจุด ห้า เค อัตราส่วนอยู่ที่ สิบหกต่อ สิบ มีอัตรา refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ตัวชิปประมวลผลเองนะครับ มาพร้อมกับ Snapdragon แปดหกห้า แบบ เจ็ด นาโนเมตรนะครับ ชิปตัวแรงเลยใช้ Adreno หกห้าศูนย์ เป็นการ์ดจอหรือว่า จี พี ยู นะครับ RAM เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ หก กิกะไบต์ ความจุในตัวเครื่องครับ รุ่นที่ผมได้รับมานะครับ เป็นรุ่นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ ระบบปฏิบัติการตัวนี้เป็น HarmonyOS สองจุดศูนย์ นะครับ มาพร้อมกับตัวกล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล มี Auto Focus ด้วยนะครับ f-stop อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด แล้วก็มี Flash แอล อี ดี ด้วยนะ ตัวกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ รองรับการบันทึกวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุด Full เอช ดี ขนาดตัวเครื่องเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าบางเบานะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า กรัม พกพาสะดวกเลย มีลำโพงด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ปรับแต่งโดย Harman Kardon นะครับ เช่นเดียวกับไมโครโฟนนะครับ สี่ ตัวเหมือนกันเลย มีไมโครโฟนตัดเสียงมาให้ด้วยนะครับ รองรับระบบตัดเสียงด้วยตัว เอ ไอ การเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi หก นะครับ แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็มีพวก จี พี เอส ต่างๆนะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ สำหรับราคาของ MatePad สิบเอ็ด นะครับ เท่าที่ผมทราบมาวันที่ผมถ่ายรีวิวนะครับ ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ในโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะ ก็จะมีโปรโมชั่นเป็นของแถม bundle กับพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่น HUAWEI Smart Magnetic Keyboard แล้วก็ HUAWEI M Pencil ตัว Generation ที่ สอง ด้วยนะครับภาพรวมสำหรับ HUAWEI MatePad สิบเอ็ด นะครับ ก็เรียกได้ว่าในช่วงราคาไม่เกิน สองหมื่น บาทเนี่ยผมมองว่าตัวนี้เป็น Tablet ที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากได้ Tablet มาใช้ทำงาน แล้วก็ยังอยากได้ Tablet สำหรับความบันเทิงด้วยนะครับ ขนาดหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของการทำงานและความบันเทิงได้เป็นอย่างดีเลย ตั้งแต่การพิมพ์งานเอกสารการส่งอีเมลต่างๆนะครับไปจนถึงการรับชมภาพยนตร์ ตัวนี้สามารถรับชม Disney Plus Hotstar ได้ด้วยนะครับแบบความละเอียดสูงเลย รวมถึงการดู YouTube ต่างๆ ก็สามารถดูผ่านตัว HUAWEI Browser ได้นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันของทาง HUAWEI เองนะครับก็เริ่มที่จะมีแอปพลิเคชันให้ให้ใช้งานมากขึ้น แล้วก็มีแอปที่ HUAWEI พัฒนาขึ้นมาเอง อย่างเช่น HUAWEI Video นะครับ HUAWEI Music ที่ตอนนี้มีเพลงของทางค่าย จี เอ็ม เอ็ม มาให้รับฟังกันแล้วด้วยนะครับเช่นเดียวกับการเล่นเกมนะครับตัวนี้รองรับการเล่นเกมได้เป็นอย่างดีเลยล่ะสเปคมันอย่าง Snapdragon แปดหกห้า นะครับกับ RAM หก กิกะไบต์ เนี่ยมันพิสูจน์มาเยอะแล้วนะครับว่ามันเล่นเกมได้ดี แล้วก็ตัว HarmonyOS สองจุดศูนย์ เอง ผมมองว่าเขาปรับแต่งมาได้ค่อนข้างดีนะครับสามารถรีดประสิทธิภาพของฮาร์ดแวร์ออกมาได้อย่างเต็มที่ ผมเปิดเล่นเกมอย่าง Ragnarok X Generation นะครับแบบ frame rate สูง หกสิบ เฟรมนะครับแล้วก็เปิดให้เอฟเฟกต์มันลั่นทั่ว map นะครับเวลาที่ไปตีบอสอะไรก็ไม่รู้สึกว่ามันกระตุกแต่อย่างใดนะครับโดยรวมเลยนะครับสำหรับ MatePad สิบเอ็ด นะครับราคาไม่เกิน สองหมื่น บาทเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่มันก็มีข้อสังเกตเล็กน้อยนะครับในเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชัน ผู้ใช้ต้องปรับตัวสักหน่อยหนึ่งนะครับ แน่นอนว่ามันไม่สามารถใช้งานแอปของ Google ส่วนใหญ่ได้ แต่ผู้ใช้ก็สามารถปรับตัวนะครับไปใช้แอปอื่นๆได้แทนนะครับ อย่างเช่นตัว Google Docs ต่างๆ แล้วก็เปลี่ยนไปใช้พวก Microsoft Office หรือว่าใช้ ดับเบิลยู พี เอส Office ได้นะครับ เช่นเดียวกับตัว Map นำทาง ตัวนี้ก็มีแอปพลิเคชัน Map นำทางอย่าง Petal Map มาให้ใช้งานนะครับ คุณต้องทราบเงื่อนไขตรงนี้ของเขาก่อนนะครับว่าเขาไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันทั่วไปของทาง Google ได้ แต่ก็มีแอปหลายตัวที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างราบรื่นบน HUAWEI App Gallery แล้วนะครับ สำหรับใครที่สงสัยประเด็นอะไรเกี่ยวกับ HUAWEI MatePad 11 นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยในช่องคอมเมนต์ของเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ SpecPhone ของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ